สุดท้ายก็ต้องกลืนน้ำลายของตัวเอง สองกูรูของช่อง Talk Sport ไม่ว่าจะเป็นโทนี่คาสคาริโนแล้วก็มิกกี้เกรย์ยอมรับว่าพวกเขาต้องกลืนน้ำลายของตัวเองหลังจากที่คาเซเมโร่ทำผลงานพิสูจน์ตัวเองได้เรียบร้อยแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าตัวคาเซเมโร่มาจากเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งทำให้เขาถูกตั้งคำถามจากค่าตัวที่สูงขนาดนั้นในวัย สามสิบ ปี แม้ต้องเป็นตัวสำรองของสกอตแม็กโทมิเนในช่วงแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ว่าคาเซเมโร่ก็ยึดตัวจริงได้สำเร็จ ช่วยให้แมนยูคว้าชัยชนะได้ต่อเนื่องมา เจ็ด เกมแล้ว และขยับขึ้นไปอยู่ในกลุ่ม top four เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ล่าสุดเมื่อถูกถามความคิดเห็นว่าอะไรคือความแตกต่างของแมนยูในฤดูกาลนี้ โทนี่คาสคาริโนกูรูคนนี้ตอบว่ามิดฟิลด์คาเซเมโร่ประสบความสำเร็จมามากมาย ผมเคยคิดว่าค่าตัวของคาเซเมโร่สูงมาก แต่ต้องพูดตามตรงว่าผมคิดผิด ผมรู้ว่าคาเซเมโร่เป็นนักเตะที่เก่ง ไม่งั้นเขาคงไม่ได้เล่นให้กับเรอัลมาดริดอย่างเนิ่นนาน และทำได้ดีขนาดนี้ จนตอนนี้ประสบความสำเร็จมามากมาย หากไม่ใช่นักเตะที่เก่ง แต่ที่สำคัญเขาเปลี่ยนแผงกองกลางอย่างสิ้นเชิง เพราะคริสเตียน เอริกเซนมีอิสระมากขึ้น เลยทำให้บรูโน่ เฟอร์นันเดสกลับไปเล่นได้ดีอย่างตอนที่ย้ายมาใหม่ๆ คุณเห็นได้เลยว่าทีมพัฒนาไปเยอะมาก คุณจึงต้องยกนิ้วชมผลงานของผู้จัดการทีมเลย แมนยูตอนนี้เป็นทีมที่กำลังมั่นใจ และมาคัส แรดฟอร์ดก็กำลังท็อปฟอร์ม นี่คือช่วงที่พวกเขามีผลการแข่งขันและผลงานที่น่าเหลือเชื่อมากๆ ส่วนทางด้านของมิกกี้เกรย์ครับก็เป็นอีกคนที่เคยตั้งคำถามตอนที่แมนยูคว้าตัวคาเซเมโร่แต่เขายอมรับว่ากลืนน้ำลายตัวเองแล้วหลังเห็นผลงานของคาเซเมโร่ตอนนี้นะครับเขาบอกว่าคุณพูดถึงการทำงานหนักและแย่งบอลคืนมาเพื่อทีม แต่เขามีสายตาที่เฉียบคมสำหรับการจ่ายบอลและอ่านเกม ซึ่งผมไม่ได้เห็นมานานแล้ว ผมเคยตั้งคำถามในตอนแรกที่คาเซเมโร่ย้ายเข้ามาใหม่ๆ แต่บางครั้งคุณก็ต้องกลืนน้ำลายของตัวเอง คาเซเมโร่เป็นนักเตะระดับท็อปและทำให้แมนยูดีขึ้นมากจริงๆ โอ้โห สุดท้ายกูรูสองคนนี้ก็ต้องกลืนน้ำลายของตัวเองกันทั้งนั้น